ร้อยตำรวจโททิวาคำประสิทธิ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองขนานปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสายตรวจร้อยเวร
คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเห็นความสำคัญและเป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านเพราะว่าคนโกงออนไลน์ออกมามาก เราก็กดเบอร์แปลกๆก็อย่าไปกดเนาะ
20 พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทศักดาร่วมชมรัตน์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองขนาน
พวกหลอกขายสินค้าหลอกให้ทำงานหลอกกู้เงินเนี่ยเนาะ เรามา
สายตรวจรถยนต์ร่วมกันประชาสัมพันธ์การป้องกันตนเองจากกลโกงทางออนไลน์หยุดก่อนอย่าเพิ่งโอนมิจฉาชีพออนไลน์มาในหลายรูปแบบ
เรื่อง คนโกงออนไลน์ลูกเนาะ แล้วบอกมาบอกป้าตอนนี้เด็กก็เริ่มหลอกให้ขายสินค้าออนไลน์หลอกเงินกู้หรือ
ทั้งอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลอกลงทุนหรือสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินต้องจำไว้3 ไม่ให้ไม่กดไม่โอน
กดแอปอะไรต่างๆมาเราก็อย่าพยายามกดเนาะเพราะว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ดังนี้ 1. ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่าน หรือ OTP แก่ใครก็ตามที่ติดต่อมาโดยไม่ได้รับเชิญ 2. ไม่กดลิงก์ที่มาพร้อม SMS หรืออีเมลที่น่าสงสัย 3. ไม่โอนเงินตามคำสั่งที่กดดันหรือข้อเสนอที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง ก่อนทำธุรกรรม ตั้งสติและตรวจสอบทุกครั้ง หากสงสัยหรือตกเป็นเหยื่อรีบติดต่อธนาคารทันทีและแจ้งความออนไลน์ได้ที่สายด่วน 1441